ความเรื่องอะไรอะไรยังไงครับพี่อ๋อม
เรื่องเรื่องเกรียนคีย์บอร์ดที่เขาเข้ามาแบบว่าเอ่อพูดจาไม่ดีอะนะคะหยาบคายแล้วก็ท้าทายต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเราก็เก็บหลักฐานรวบรวมข้อมูลมาสักระยะแล้วแหละเออแล้วก็ส่งให้พี่ทนายเรียบร้อยแล้วอะนะคะแล้วก็เลยปรึกษากันว่าคนไหนที่เราฟ้องได้เราก็ฟ้องแล้วก็แจ้งความค่ะ
เยอะ กี่รายคะ
กี่รายคะ
ก็มีมีอย่างน้อยๆประมาณสี่รายนะครับ
อืม
ที่ที่อยู่ในข่าย
อืม
เป็นกรณีหมิ่นประมาทนะครับ
ค่ะ
คำคำพูดที่ใช้ประมาณไหนอะคะพี่
โอ้ค่อนค่อนข้างค่อนข้างจะ คือถ้าถ้าพูดออกอากาศมันมันไม่ไม่ไม่ดีนะครับแต่มีรายละเอียดอยู่ครับ คือเขาใช้คำพูดค่อนข้างจะรุนแรง
อืม
นะฮะเหยียดหยามดูหมิ่นนะฮะสบประมาท
อืม อืม
นะฮะ
ใช่ค่ะคำพูดแรงๆอะค่ะคือเท่าที่เห็นในไอจีอะเนาะก็ที่พี่อ๋อมลงไปอะก็คำพูดตามนั้นนะคะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ
พี่อ๋อมเองแบบถ้าพูดตรงคือถูกถล่มเยอะเหมือนกันทำไมถึงเลือกมาเป็นสี่รายอย่างนี้ล่ะคะพี่อ๋อม
อันนี้คือแรงแรงมาก แรงมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะมันลุกล้ำเรื่องส่วนตัวเกินไปแล้วก็มันมันมันเหมือนกับว่าเข้ามาพูดจาในลักษณะมันลุกล้ำเรื่องส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวพี่อ๋อมด้วยไงคะแล้วเราก็รู้สึกว่ามันแรงมากทั้งทั้งสี่คนนี้นะแต่ว่ามันมีรายรายย่อยอีกอื่นๆด้วยอะค่ะแต่ว่าขั้นต่ำคือสี่คนแน่ๆ
ค่ะแสแสดงว่าก็จะมีเพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะพี่อ๋อม
ค่ะ มีค่ะมีมีเพิ่มเติมอีกค่ะใครที่แบบว่า เอ่อ คือจริงๆแล้วอะเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่า พูดด้วยอารมณ์แล้วก็เรื่องแบบ ที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่ตรงอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมันไม่ได้มันคือหมิ่นประมาทแล้วอะแล้วที่สำคัญเลยคือว่าที่เราต้องมาแจ้งความเนี่ยเพราะว่าคือเขามีการท้าทายเรามาแล้วก็พูดถึงว่าตำรวจจับเขาไม่ได้ด้วยท่านรัฐมนตรีก็ไม่มีใครทำอะไรเขาได้ด้วยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะเจอเขาเหมือนกันว่าเขาเป็นคนใหญ่คนโตจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็เลยงงค่ะอืม
รบกวนคุณอ๋อมอธิบายหน่อยว่ามันเรื่องราวเริ่มแรกเริ่มมันเป็นยังไงเราถึงจะต้องมาแจ้งความในวันนี้จนแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าเริ่มแรกอะตั้งแต่ตั้งแต่ที่ออกออกมา call out แล้วกันตั้งแต่ call out การเอ่อการทำงานของรัฐบาลนะนะคะประมาณเดือนประมาณเดือนหนึ่งแล้วกันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะมีพวกที่เขาเข้ามาแบบเห็นต่างและไม่เห็นด้วยค่อนข้างที่จะมันไม่ได้เยอะไม่เป็นส่วนน้อยนะแต่ว่าบางคำพูดที่มันรู้สึกว่ามันรุนแรงคือตั้งแต่ call out แล้วกันมันก็จะมีอย่างนี้มาเรื่อยๆแต่ว่าอันไหนที่เรารับได้แล้วเราพูดคุยกันแลกเปลี่ยนทัศนคติกันน่ะเราก็ไม่ได้เราก็โอเคแต่ว่าอันไหนที่มันรู้สึกว่ามันแบบเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอ๊ะมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้พูดถึงใครเราพูดถึงการทำงานในตอนนี้ว่ามันเกิดปัญหาอะไรแล้วมันจะแก้ไขยังไงคือเหมือนเป็นการสอบถามแล้วก็เอ่อเมื่อไหร่จะแก้อะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วมันมาด่าเรื่องส่วนตัวมาด่าพ่อล่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยมาด่าสามีเราแล้วก็มาพูดถึงเรื่องครอบครัวเราแล้วอันนี้มันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
บางคำพูดมันมีมันมีด่าถึงกับการบอกว่าเราเป็นโสเภณีอะไรอย่างงี้
แค่นั้น อ่าใช่ใช่
คำนั้นแรงไหมคะ
คำนั้นมันไม่ควรมันมันไม่ควรที่จะพูดเลยอ่ะเพราะว่าเราไม่ใช่ไงคะ
อืม
เออมันมันแรงมากนะอันเนี้ยคือเป็นเพศแม่นะเออแล้วก็มาด่าเราเรื่องเนี้ยอันเนี้ยแหละค่ะก็คือ มันเป็นคำที่มันเข้าข่ายมากๆใช่ไหมคะพี่วิเชียร
เออมันคือคือถ้าถ้าได้เห็นได้อ่านได้ฟังแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่รับไม่ค่อยได้นะฮะสำหรับ
อืม
ใครก็แล้วแต่ที่โดนคำพูดลักษณะนี้นะฮะมันมันมันเป็นการสบประมาทดูหมิ่น
อืม
อ่า
เหยียดหยามกันอย่างร้ายแรงอะนะครับ
อืม
อย่างตัวเราเองคิดว่าคำไหนที่แรงบ้างคะที่สำหรับเราที่เห็นเราเขียนว่าคำไหนแรงที่ดูว่ามันโอเคไม่โอเคเลย
กะหรี่เป็นโสเภณี
อ่า อ่า
แล้วก็ หาว่าสามีเราค้ายาเสพติด
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาพูดถึงเรื่องแบบ เอ่อเดินแก้ผ้าโชว์ สระอีไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเกินไปละอันเนี้ย อันนี้มันเราเราไม่ได้ไปทำอะไรใครนี่แล้วก็เราไม่เคยรู้จักคนพวกนี้มาก่อนไม่เคยมีปัญหาคนพวกนี้มาก่อนตั้งแต่แบบอยู่ในวงการเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครมาก่อนอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็จับประเด็นได้ว่าคือ แสดงว่าการที่เรามาเคลื่อนไหวทางเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการที่มาบอกถึงปัญหาเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ทำให้คนพวกนี้เขาไม่ค่อยพอใจเราเท่าไหร่ในความรู้สึกนะ
เขาอ่านข้อความแล้วขึ้นเลยไหมคะ
ขึ้นค่ะไม่ลงเลยค่ะตอนนี้ยังไม่ลงเลย
สามีสามีว่าไง
มันมี
เออ
บ้างคะพี่อ๋อม
สามีก็โกรธอะค่ะเพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะเขาก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรในตรงนี้นะแล้วมาพูดถึงเขาแบบนี้อย่างเงี้ยคือมันกระทบอะ จริงๆแล้วคือมันทำให้เขาแบบเฮ้ยคนจะมองเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ จริงอะถ้าค้ายาคงโดนจับไปแล้วอะ
อืม
ใช่ป่ะ
มีข่มขู่คุกคามอะไร
มีข่มขู่ค่ะก็มีข่มขู่ว่าแบบว่า เออเหมือนจะแบบว่าทำให้เราแย่อะไรอย่างเงี้ยมีมีมีข่มขู่มีข่มขู่ท้าทายค่ะมี
แต่แต่ไม่ได้แบบอยากทำร้ายร่างกายหรือว่าจะบุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ตามถึงบ้านอะไรอย่างงี้มั้ง
ไม่มีนะคะ
ยังยังไม่มียังไม่มีครับยังไม่มี
ค่ะ ยังไม่มีตามถึงบ้าน
คือที่ที่มาวันนี้ไม่ได้มาเพราะความโกรธแค้นโกรธเคืองนะฮะแต่ว่าอยากจะมาใช้สิทธิ์ทางกฎหมายเพราะว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการที่แสดงออก
อืม
ทางความคิดเห็นแต่ว่ามันต้องไม่กระทบคนอื่น
ค่ะ
อืม
แต่ว่าที่มาคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยปัญหาก็คือนั่นแหละมันเข้าข่ายผิดกฎหมายนะ
อืม
ทางคุณอ๋อมก็ต้องการที่จะมาใช้สิทธิ์ตรงนี้นะฮะ
จะเรียกร้องค่าเสียหายคนละเท่าไหร่คะ
เรียกร้องค่าเสียหายเหรอคะก็เราก็ปรึกษากันนะคะก็ให้คุ้มกับที่เขาด่าเราอ่ะก็คือน่าจะเป็นหลักล้านอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะกี่ล้านอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวดูกันว่าเขาว่าเรากี่ครั้ง
อืม
อ่า
อันนี้อันนี้คือต่อรายใช่ไหมคะ
เออ ต่อรายค่ะต่อรายเป็นหลักล้านแน่ๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่ารายรายเอ่อสี่รายที่พูดมาเนี่ยคือบางคนเออ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ได้ว่าเราแค่ครั้งเดียวไง
ค่ะ
เออเขาก็จะมาพูดเรื่อยๆอย่างเงี้ยหลายๆครั้งอย่างเงี้ย
อ๋อคือถูกด่ามาต่อเนื่อง
อ่าต่อเนื่อง
ถ้า
อืมยังต่อเนื่องอยู่
ถ้ามีติดต่อเข้ามาไกล่เกลี่ยแล้วคุณแม่
ถ้าเขา ติดต่อมาขอโทษอะไรเงี้ย
อ๋อไม่รับคำขอโทษค่ะก็คือต้องรับผิดชอบกับคำพูดที่เขาได้เขียนลงไปเพราะมันบันทึกไว้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องรับผิดแหละมาว่าเราแบบเนี้ย
รับคำขอโทษเป็นเงินสดใช่ไหมคะ
เออ รับคำขอโทษเป็นเงินเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินแต่ว่าเอาเงินไปช่วยคนอื่น
ถ้าได้เงินจะทำอะไรดีคะ
อืม ก็เอาไปช่วยเอ่อใครที่เขาเดือดร้อนอย่างเงี้ยค่ะเออ
อืมคนด่าเขารู้ตัวยังคะตอนนี้
ไม่แน่ใจว่ารู้หรือเปล่าเออไม่ไม่แน่ใจ
อ่ะถ้าเกิดเขาดูอยากจะอยากบอกอะไรเขาคะ
ก็เตรียมเงินไว้ละกันเพราะว่าไม่รับคำขอโทษเป็นคำพูดหรือกระเช้านะคะก็รับคำขอโทษเป็นเงินสดนะคะแล้วก็รับผิดชอบด้วยอยากจะเห็นหน้าเหมือนกันจะได้ไม่ไปทำกับคนอื่นอ่ะเอออย่าทำนิสัยแบบเนี้ย
เท่าที่เราตรวจสอบเป็นบุคคลแน่ๆไม่ได้เป็นปฏิบัติการพวก ไอ โอ ของใครยังไงหรือเปล่าเท่าที่
เป็นบุคคลค่ะ
มีคนมีตัวตน
เป็นเป็นบุคคลเลยค่ะเป็นพวก ไอ โอ หรืออวตารอันอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนแบบว่าสืบสืบสวนต่อไปนะคะแต่ว่าเท่าที่รู้เนี่ยสี่คนเนี้ยน่าจะเป็นตัวบุคคล
อืม
เออไม่ไม่ไม่น่าจะเป็นใครหรอกน่า โรคจิตหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจอะ
อืมแต่เรามั่นใจในหลักฐานที่มี
อ๋อมั่นใจใช่ไหมคะ
มั่นใจครับมั่นใจเพราะว่าเราแคปไว้หมดแล้วครับ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาท้าทายมาขนาดเนี้ยพี่อ๋อมมั่นใจการทำงานของตำรวจไหมว่าจะจับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย
ในใน
มั่นใจค่ะมั่นมั่นใจการทำงานของตำรวจค่ะเพราะว่าเอ่อคนพวกนี้คือเขาท้าทายมาหลายครั้งไม่ใช่พี่อ๋อมคนเดียวคือเขาทำแบบนี้มากับหลายๆคนใช่ไหม
อ่า
แล้วทีเนี้ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอ๋อมคิดว่า ทุกท่านน่ะก็คงอยากจะจับให้ได้อยู่แล้วละค่ะและคิดว่าครั้งเนี้ยถ้าเกิดว่าจับไม่ได้มันก็ไม่ใช่แล้วอะเพราะว่ามันหลายครั้งแล้วในการทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อืม
ก็คิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้แน่นอน
อืม
แน่นอนค่ะ
ถ้าถ้าถ้าในแง่ของกฎหมายล่ะคะเราสามารถแจ้งความหรือว่าฟ้องร้องในฐานอะไรได้บ้างอะคะ
ก็เบื้องต้นนี่ข้อหาหมิ่นประมาท
ค่ะ
นะเป็นที่แน่นอนนะครับนะครับ
อา
มีพรบคอมไหมฮะ
อย่างอย่างอื่นล่ะคะนอกนอกเหนืออย่างอื่น
ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดอีกทีนึงว่าจะมีการผิดพรบคอมพิวเตอร์ด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะ จะจะขออนุญาตมามาแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหาหมิ่นประมาทก่อนครับ
อืม
เบื้องต้นก่อนถ้าเกิดว่าผิดพรบคอมก็อะไรที่แบบว่าเข้าข่ายแจ้งหมด
นะ
เอาหมด
เอาหมดเอาหมดทุกอันจะได้ไม่ไปทำอย่างนี้กับคนอื่น
อา อาโอเคค่
อ๋อ
โอเค
ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ